สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาตอนนี้ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ก็ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อเพจว่า The Oracle Tarot ชื่อเดียวกันเลย แล้วก็โปรไฟล์เดียวกันไปกดติดตาม Facebook กันได้นะ แล้วก็ใน Facebook ก็จะมีแบบว่า โพสต์ เกี่ยวกับ ดวงประจำ ประจำเดือนตามลัคนาราศีนะคะ แล้วก็จะมีพวก มูต่างๆไปมูที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนดังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะ แล้วก็ วันดีคืนดีจะมีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดดูดวง อาจจะมีแบบว่าให้ดูดวงฟรีอะไรอย่างนี้ อืม ก็ไปกดติดตามกันได้นะ สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาตอนนี้ ตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย ตอนนี้ตัวเขาอะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างหรอก ชีวิตเขาตอนเนี้ยดูแบบ มั่งคั่ง มั่นคง ดู เอ่อกำลัง กำลังอยู่ในช่วงเติบโตหรือไม่ก็รากฐานค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วอะค่ะ คือ ทั้งเรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ย คือมันเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วก็สุขภาพก็ดีแข็งแรง ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอยู่ก็คือหายหายป่วย บางคนค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ เหมือนแบบอาจจะดูแลสุขภาพออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดู ดูกระปี้กระเป๋า ดูกระฉับกระเฉง แข็งแรงแล้วก็เอ่อในเรื่องอื่นๆ การงานการเงินก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงบางคนเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ มีคนเสนอโอกาสให้ มีคนแนะนำอะไรดีๆให้ อืม หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่ที่พยายาม คว้าพยายามฉวยโอกาส พยายามที่จะหาโอกาส พัฒนาตัวเอง พัฒนาธุรกิจ พัฒนา การงาน พัฒนาการเงิน เอาเป็นว่าทุกอย่างในชีวิตตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เติบโต ยังเติบโตต่อไปได้อีกนะ ยังยังเติบโตไปเรื่อยๆ แต่แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเรามองว่ารากฐานอะไรต่างๆก็ค่อนข้างมั่นคงและแข็งแรงดี อืม มาดูไม่มีปัญหาชีวิตนะ แล้วความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้ล่ะ โอ้โห เก้าถ้วยนะคะ ดู King of Wands Queen of Pentacles โอ้โห โอเค เป็นความรู้สึกที่จริงจัง จริงจังหนักแน่น แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกว่า คนคนเนี้ย คือคนที่ใช่ คือคนที่เขารู้สึกชอบ รู้สึกถูกใจ ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร จะต้องจริงจังกับใครสักคน หรือว่าถ้าจะให้มองหาคู่ชีวิต เขาก็เห็นคุณเนี่ย เป็นคนที่มี potential หรือว่าเป็นคนที่ดูน่าจะเป็นคนนั้นของเขาได้ แล้วเขาก็กำลังโฟกัสมาที่คุณด้วย ณ ตอนนี้ เอ่อ หมายความว่าเขากำลังให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษ คือถ้าคุณสองคนเนี่ย คุณกับเขาอะกำลังคบหากำลังศึกษาดูใจ กำลังคุยคุยกันอยู่ เขากำลังตั้งใจดูคุณ <laughs> กำลังแบบในระหว่างที่คุยคุยกันเนี่ย คือเขาก็จะเก็บข้อมูลของคุณไปเรื่อยๆ แล้วก็จะแบบดูคุณไปเรื่อยๆ และณตอนเนี้ย จริงๆแล้วอะคุณอะเป็นคนที่เขาชอบมากๆแล้วนะคะ เป็นคนที่ถูกใจเขามากๆแล้ว แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเลอค่า ล้ำค่า ดูแบบ เป็นคุณค่าที่เขาคู่ควรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาตัวเขาเองณตอนเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีมากๆในชีวิตแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาอะก็ต้องได้ของดีแหละ เพราะเขามาถึงจุดนี้แล้วอะเขาก็ต้องมองหาของดี มองหาคนดีๆ มองหาคนที่คู่ควรกับเขา แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนคนนั้น อืม แล้วเขาคิดอะไรยังไงอีกคะ อืม เฮ้ย ชัดนะ คุณกับเขาอะ เออ เราว่าถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงคบหากัน คุณจะได้คบกัน คุณจะได้คบกัน เพราะมันมีแนวโน้มไปทางนั้นสูงมากๆ ตอนนี้เขาก็โฟกัสอยู่ที่คุณ แล้วก็ชอบคุณมากๆด้วย และถ้ายังอยู่ในพลังงานนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่นานเขาก็ขอคบกับคุณจริงจัง อืม แต่ถ้าใครที่คบหากันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เหนียวแน่น แล้วเขาก็จริงจังกับคุณมากๆด้วย เรียกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เขา เหมือนหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่า จะต้องเป็นสามีหรือเป็นภรรยาในอนาคตของเขาเลย คือคนที่จะอยู่ด้วยกับเขา และคุณสองคนนะ มีความเป็นเนื้อคู่กัน มีความที่แบบว่ามันหนีกันไม่พ้น ยังไงต้องได้เจอกัน ยังไงต้องได้รักกัน และ เนี่ยไพ่หนึ่งดาบอะออกมานะคะ คือเป็น เป็นอะไรที่ออกมายืนยันความสัมพันธ์ว่าสองถ้วย หกถ้วย คือยังไงก็ต้องได้รักกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้คบหากันแบบ จริงจังแน่นอน อืม แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เขาจะ treat คุณยังไง ขอดูสิ เราว่าคนคนนี้เขาน่าจะ treat คุณดีอยู่นะ อืม เขาจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไป แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะเป็นในแบบที่คุณเคยจินตนาการไว้ หรืออาจจะเกินกว่าที่คุณจินตนาการไว้ด้วยซ้ำ คือมันดี ดี ดีกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเพื่อ ช่วยส่งเสริม ช่วยสนับสนุน ช่วย เอ่อ ช่วยทำให้ ปัญหาในชีวิตของคุณเนี่ยคลี่คลายเบาบาง พลิกจากสถานการณ์ที่แย่ ให้เปลี่ยนเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีปัญหาอะไรในชีวิตอะ การที่เขาเข้ามา แล้วเขาเป็นคนรักของคุณ คนคนนี้เขาจะช่วย ช่วยแก้ไข ช่วย หาทางแก้ปัญหาให้กับคุณ หรือช่วย ถ้า ถ้าเขาทำอะไรไม่ได้อะ เขาก็จะแบบว่า พยายาม เหมือนแบบรับฟังให้คุณได้ ให้คุณได้ระบาย หรือว่าพยายามหาคนอื่นที่จะแบบมาช่วยเหลือคุณอะไรเงี้ย ทำอะไรก็ได้อะค่ะ ให้ ให้ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตคุณมันดีขึ้น อืม นี่คือสิ่งที่เขาจะ treat คุณ ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคนคนนี้ดูแลคุณนะ เขาไม่ทอดทิ้งคุณนะ อืม โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นคู่ที่ เป็นคู่ที่ ที่เหมาะสมกันอะ คือถ้าคนหนึ่ง มันเหมือนหยินกับหยางอะค่ะ ที่ที่จะเข้ามาเข้ามาสนับสนุนกันหรือเข้ามา มา balance กัน คือถ้าคนหนึ่งล้ม อีกคนหนึ่งอะ จะพยุงขึ้น นึกออกไหมคือคือถ้าถ้าคนหนึ่งมีปัญหาอีกคนหนึ่งอะจะอยู่ในในช่วงที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้วก็จะดึงขึ้นได้ แล้วถ้าอีกคนมีปัญหาอีกคนหนึ่งอ่ะก็จะช่วยอีกคนหนึ่งให้ให้กลับมาฟื้นฟูกลับมากลับมาดีเหมือนเดิมได้ แล้วคือจะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันสนับสนุนกันและอยู่ด้วยกัน ประมาณว่าเป็นคู่ที่เหมือนกับเป็นยารักษาแผลใจให้กับ ให้แก่กันและกันด้วยอ่ะ หรือคอยช่วยเหลือเวลาที่เอ่ออีกฝ่ายมีปัญหา แล้วก็เป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน อืม เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังลังเลอยู่ว่า ดีหรือไม่ดีนะคนนี้ หรือว่า เออควรจะทำยังไงดีนะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ เอาจริงๆนะ อันนี้มันเป็นแรนดอม ให้ดูที่สถานการณ์ของคุณเป็นหลัก คือไม่อย่างนั้นก็คือ ต้องดูส่วนตัวเนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นแรนดอม ถ้าถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าใช่มันเป็นเรื่องของเรา มันตรงกับเรื่องของคุณ เรื่องกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย โอเค คลิปเนี้ยอาจจะเป็นของคุณ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ และในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นตามที่ไพ่บอกตามนี้ แต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าขัดแย้งอะ เขาไม่เห็นจะดูแล ไม่เห็นจะ take care ฉันดีอะไรแบบนั้นเลย แล้วชีวิตเขาก็กำลังย่ำแย่ เขากำลังแบบว่า เขาไม่เห็นจะมีดีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณ คืออันเนี้ยก็ต้องฟังแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ว่าเออมันใช่หรือไม่ใช่ อืม ตัวคุณน่ะจะรู้จะรู้ดีอยู่แล้วว่า เรื่องนี้มันใช่เรื่องของเราหรือเปล่า โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ